สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับสภาพอากาศในสหราชอาณาจักรค่ะ สหราชอาณาจักรกำลังเผชิญกับคลื่นความร้อนที่ไม่ธรรมดา ทำลายสถิติอุณหภูมิสูงสุดในเดือนพฤษภาคมที่เคยมีมาค่ะ เมื่อวานนี้อุณหภูมิในกรุงลอนดอนพุ่งสูงถึง ยี่สิบเก้าจุดสาม องศาเซลเซียส ทำลายสถิติเดิมที่เคยบันทึกไว้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ในสกอตแลนด์ไปอย่างสิ้นเชิง นี่ถือเป็นการเริ่มต้นเดือนพฤษภาคมที่ร้อนที่สุดเป็นประวัติการณ์ของสหราชอาณาจักร และอุณหภูมิก็ยังคงสูงขึ้นอย่างรวดเร็วในวันนี้ค่ะ ด้วยอุณหภูมิที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผู้เชี่ยวชาญได้ออกมาแนะนำให้ประชาชนทั่วอังกฤษและสหราชอาณาจักรปิดหน้าต่างเพื่อป้องกันไม่ให้อากาศร้อนเข้ามาภายในบ้าน นอกจากนี้ยังควรปิดผ้าม่านและมู่ลี่ในช่วงกลางวัน เพื่อช่วยลดความร้อนจากแสงแดดที่ส่องเข้ามาโดยตรงค่ะ คำแนะนำนี้มีขึ้นตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงอย่างน้อยวันเสาร์ ซึ่งคาดการณ์ว่าอากาศจะยังคงร้อนในหลายพื้นที่ค่ะ ปรากฏการณ์นี้ไม่จำกัดอยู่แค่ในลอนดอนเท่านั้น หลายพื้นที่ในอังกฤษและเวลส์ ต่างก็สัมผัสอากาศที่ร้อนกว่าปกติ ส่วนทางตอนเหนือของประเทศทั้งในสกอตแลนด์และไอร์แลนด์เหนือ เริ่มมีอุณหภูมิที่เย็นลงแล้ว สิ่งที่ต้องระวังคือ ระดับรังสี ยู วี ที่สูงขึ้นในช่วงนี้ อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการถูกแดดเผา สำนักงานอุตุนิยมวิทยาจึงเตือนให้ประชาชนปกป้องผิว หลีกเลี่ยงการอยู่กลางแดดจัด และทาครีมกันแดดอย่างสม่ำเสมอค่ะ และในช่วงสุดสัปดาห์นี้ แม้ว่าอากาศร้อนจะยังคงอยู่ในพื้นที่ทางใต้ของอังกฤษ แต่คาดการณ์ว่าอุณหภูมิจะค่อยๆลดลง และในช่วงวันหยุดแบงก์ฮอลิเดย์ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ หลายพื้นที่จะมีอุณหภูมิใกล้เคียง หรือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของช่วงเวลาด้วยซ้ำ เพื่อนๆที่ฟังข่าวนี้อยู่ส่วนไหนของประเทศอังกฤษคะ เขียนมาคอมเมนต์หน่อยสิคะว่าสภาพอากาศในภูมิภาค หรือว่าในพื้นที่ที่เพื่อนๆอาศัยอยู่เป็นยังไงกันบ้าง ร้อนหนาวยังไงก็เขียนมาแชร์กันนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพและเพลิดเพลินกับสภาพอากาศอย่างปลอดภัยค่ะ